Jubilee Diamond Boutique Store แห่งใหม่ล่าสุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดที่เซ็นทรัลพระรามสองแห่งนี้ด้วยนะคะ เพชรแบบ Master Cut อย่าง เก้าสิบ เหลี่ยม มีอยู่จริงและมีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่แรกในโลกที่ Jubilee Diamond นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นท์อรัชพรชลาดลเองนะคะ วันนี้มิ้นพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ Jubilee Diamond Boutique Store แห่งใหม่ล่าสุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดที่เซ็นทรัลพระรามสองแห่งนี้ด้วยนะคะ แต่ที่ Exclusive ที่สุดก็คือว่า วันนี้มิ้นจะพาทุกคนมาดูเพชรที่หาดูที่ไหนไม่ได้ในโลก ยกเว้นที่ Jubilee Diamond ที่นี่ที่เดียวค่ะ เชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะเคยได้ยินชื่อของ Jubilee Diamond มาอยู่แล้ว เพราะเขาคือแบรนด์เพชรอันดับหนึ่ง เขามี legacy ยาวนานกว่า เก้าสิบสาม ปี และที่สำคัญที่สุด เขาคือแบรนด์เพชรแบรนด์เดียวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วย เพชรทุกเม็ดของเขาเนี่ยนะ ถูกส่งมาจากแหล่งเจียระไนเพชรที่ดีที่สุดในโลกที่เมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียมค่ะ ส่วนเรื่องของการผลิตเขาใช้เทคโนโลยีสุดทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเพชรทุกเม็ดเครื่องประดับทุกชิ้นออกมาเนียบถูกใจแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องไปตามหาให้โอ้โหเหนื่อยยากด้วยนะคะ เขามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศไทยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ สาขาเลยค่ะ ที่ Jubilee Diamond Boutique Store แห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสาขาใหม่ล่าสุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยตั้งอยู่ที่ใจกลางห้างเซ็นทรัลพระรามสองแห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเขามาในคอนเซปต์เรียบหรูแต่ว่าทันสมัยสุดๆนะคะ แล้วก็เอามาเป็นไอเดียในการเนรมิตพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรตรงนี้ ให้กลายเป็น boutique store แห่งใหม่แห่งนี้นั่นเองนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยในร้านเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายของ emblem ตัว J ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของแบรนด์ Jubilee Diamond ด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้สีขาวดำแล้วก็เบจค่ะ แน่นอนเป็นสีแห่งความคลาสสิก รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็ถูกคัดสรรมาอย่างลงตัวกับคอนเซปต์ของร้านมากๆเลย เหล่าเพชรทุกชิ้นที่ถูก display อยู่ในร้านแห่งนี้นะคะ คือสวยงามมากๆ แค่เดินเข้ามาจากหน้าร้าน เขาก็สะท้อนเข้าหาสายตาเราแบบทุกทิศทุกทางจนเราอยากจะเดินเข้าไปหยิบจับเป็นเจ้าของเขาจริงๆเลยนะคะ ใครชอบเพชรแบบ rare item ไม่ต้องไปที่อื่นเลยนะคะ มาที่นี่ Jubilee Diamond Boutique Store เซ็นทรัลพระรามสอง ที่นี่มีเพชร rare item ให้คุณด้วยค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งธุรกิจเพชรทั้งทีนะคะ ต้องมีความพิเศษแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพชรแบบ Master Cut อย่าง เก้าสิบ เหลี่ยม มีอยู่จริงและมีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่แรกในโลกที่ Jubilee Diamond นะคะ เขาได้เป็นลิขสิทธิ์พิเศษเลยค่ะ เพื่อฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปีของ Jubilee สาวๆ พลาดไม่ได้จริงๆนะ rare item แบบนี้ หรือเต็มที่แวะมาดูก็ได้ค่ะ เขาสวยจริงๆเนี่ยดูสิเห็นไหม ส่วนใครที่กำลังเตรียมตัวจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว เขามีแหวนมั่น แหวนแต่งงานให้คุณได้เลือกสรรทุกแบบทุกสไตล์ และที่สำคัญแบบเยอะมาก แบบไม่เกินจริง เยอะจริงๆค่ะ นอกจากเพชรของเขาจะมาจากแหล่งเจียระไนที่ดีที่สุดในโลกแล้ว เขายังมีใบ cer นะคะ ทั้ง จี ไอ เอ แล้วก็ เอช อาร์ ดี มารับรองคุณภาพของเพชรของ Jubilee Diamond ด้วย ใครที่ชอบเพชรแบบแฟนซีไม่ว่าจะเป็น fancy cut หรือว่า fancy color ที่นี่เขาก็มีหลากหลายสีให้คุณได้เลือกได้ชมเหมือนกันนะคะ อย่างนี้เลยค่ะที่ display อยู่ตรงนี้ Yellow Diamond เพชรสีเหลืองนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ make yourself at home มาค่ะ อยากจะมานั่งเลือกเพชรแบบสบายๆ เขาก็จะมีโซนตรงนี้ให้นั่ง โซฟาเก้าอี้นั่งสบายมาก ประหนึ่งว่าฉันก็นั่งเลือกเพชร แล้วก็ อืม จิบชาอยู่บ้าน อ่าพี่คะขอโทษนะคะ ขอดูชิ้นนี้หน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ หรือใครที่ซื้อเพชรไปแล้วอยากได้บริการหลังจากที่เราซื้อไป เดินเข้ามาที่นี่แหละค่ะ Jubilee Diamond Boutique Store รับรองได้ว่าพี่ๆ Diamond Advisor ทุกคนเนี่ยเขารอให้บริการอยู่ กลัวว่ามาแล้วเดี๋ยวคนจะเยอะไหมอะไรยังไง โทรมาสอบถามหรือว่านัดหมายก่อนได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ สอง แปด หก สี่ เจ็ด นะคะ โทรมาได้เลยนะคะที่ Jubilee Diamond Boutique Store แห่งนี้ค่ะ Diamond is a girl's best friend นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเพื่อนรักอย่างเขาเอาไว้ติดตู้ติดมือเอาไว้บ้างค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เดินพาชมทุกโซนขนาดนี้แล้ว เกิดกิเลสกันบ้างหรือยัง ใครไม่เกิดไม่รู้ เกิดมากค่ะตอนนี้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตพาตัวเองไปปรนเปรอหาความสุขให้ตัวเองด้วยการเลือกเพชรก่อนละกันนะคะ เพชรมันยั่วขอหลวมตัวไปเลือกก่อนละกันค่ะ ใครมาช้าหาว่ามินแย่งไม่ได้นะคะ คุณพี่ค่ะ ขอดูวงนี้เลยค่ะ